มาจากเครือข่ายป่าตะวันออกนะครับ อยู่ฉะเชิงเทรานี่แหละครับ แต่ว่าในที่เราเอามารวมกันเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาจากหลายที่ครับ จากทางเหนือทางใต้ทางอีสานมารวมกันด้วยครับ
มีเมล็ดพันธุ์อะไรที่มันเด่นๆบ้าง มาวันเนี้ย
ที่มีก็มีหลายตัวนะครับ ที่เราเอามาส่วนหนึ่งก็ ที่คิดว่าน่าสนใจอย่างฝางนะครับ ไม้ฝางเนี่ยเป็นไม้จริงๆเป็นไม้ที่สำคัญ ช่วยบำรุงเลือดบำรุงปอดหลอดลมได้ดี เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราตัดขายตัดอะไรตัดทำลายกันหมดไม่ค่อยมีก็คิดว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเผยแพร่ให้คนได้ปลูกนะครับ แล้วก็ พวก สมอครับสมอพิเภกนะครับ มีหลายตัวสมอพิเภกส้มเสี้ยวนะครับ แล้วก็อันหนึ่งที่ถือว่าเป็นอันนี้เป็นทั้ง ชื่อมันเป็นมงคลเนาะเขาเรียกเม็ดพระเจ้าห้าพระองค์ อันนี้ก็แต่เป็นไม้ใหญ่นะครับก็เอามาปลูกน่าสนใจในการปลูกอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าในป่าใกล้หมดแล้วครับ พูดถึงสมุนไพรเนาะตอนนี้ปัจจุบันสถานการณ์เนี่ยในป่าธรรมชาติมันค่อนข้างจะเหลือน้อย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ค่อนข้างจะไปเอามาลำบากเพราะเนี่ยในแง่ของคนที่สนใจเรื่องสมุนไพรเนี่ยก็อยากได้เมล็ดพันธุ์หรือว่ากล้าไปปลูกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเอาเมล็ดพันธุ์มาหลากหลายมามากกว่า 30 ชนิด คนก็เลยอยากจะได้ไปปลูกไปเพาะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะ ก็ไม่มั่นใจนะว่าทุกคนจะเพาะขึ้นหมดหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยนะก็ได้เกิดทำให้คนเห็นความสำคัญ แล้วก็เริ่มที่จะกลับมาฝึกความรู้ในการเพาะในการปลูกกันมากขึ้น ก็จะเป็นการทำให้อย่างน้อยนะครับ หมอ พื้นบ้านแต่ละภาคก็จะได้ หนึ่งคือได้ทุนกลับไปที่จะไปปลูกสองได้เมล็ดพันธุ์ได้พันธุ์ที่จะกลับไปขยายในพื้นที่ด้วยกัน ก็ถือเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์สมุนไพรนะครับ